สวัสดีครับ ผม chot donmuang กำลังกำลังสัญจร ถนนพระรามเก้า มุ่งหน้าสุวรรณภูมิ แอร์พอร์ต บันทึกก่อนเวลาเที่ยงเล็กน้อย สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี และยูทูบเบอร์รวมทั้งผู้รับชมและรับฟังทั่วโลก ขอบคุณท่านใดที่ติดตามก็ขอขอบคุณท่านใดยังไม่ติดตามก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับ อาชีพหลักๆของ chot donmuang ก็คือ ประกอบขับรถแท็กซี่รับจ้าง หรือประกอบวิชาชีพขับรถรับจ้างสาธารณะ ก็พูดเป็นทางการเลยเนาะ สังเกตดูเวลานี้สัญจรแล้ว มีประชาชนออกมาใช้รถใช้ถนนมากพอสมควร โดยเฉพาะฝั่งขาเข้าจาก จากด้านสุวรรณภูมิเข้าในเมืองกรุงเทพ รถเริ่มสะสม ใครไม่เคยมาเมืองไทยสำหรับเพื่อนๆหรือ ผู้ที่เข้ารับชมรับฟังในเวลานี้ Welcome to Thailand ครับ ยินดีต้อนรับ ในฐานะผู้ขับรถรับจ้างให้บริการ ก็จะ ยินดี ขึ้นไปรับตั้งแต่ลงจากเครื่องมาเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาใช้บริการแล้วจะ on tour one day trip หรือว่า three day trip สามวันท่องเที่ยวสี่วันท่องเที่ยวก็ด้วยความยินดีครับ หรือ ใครมีญาติพี่น้องอยู่ในประเทศไทย จะใช้ บริการเพื่อให้ผมบริการ รถผมบริการขึ้นขึ้นฟรีทุกท่านนะครับ ใครจะมาขึ้นรถผมขึ้นฟรีทั้งหมด ไม่ว่าเด็กผู้หญิงคุณผู้ชายคุณผู้หญิงสุภาพบุรุษสุภาพสตรี แม่ชีหรือพระนักบวช ขึ้นฟรีทุกคนครับ มีคนอมยิ้ม ขึ้นฟรีนี่มีเลขในนะ ขึ้นฟรีถ้าท่านจะลงเมื่อไหร่ค่อยชำระ ค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าคนขับ นะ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  เนี่ยตอนนี้เข้ามาใต้ เขาเรียกว่าใต้ยกระดับ ข้าม ถนนรามคำแหงมุ่งหน้า มอเตอร์เวย์สายเจ็ด อยู่ใต้นี้บรรยากาศดีร่มรื่น แต่ถ้าโผล่ขึ้นไปมอเตอร์เวย์สายเจ็ดแสงแดดจะร้อนจ้าแสงการถ่ายทำก็จะไม่อำนวยเท่าไหร่ ท่านใดที่รับ ชมรับฟังและก็ขอคอมเมนต์ด้วยนะครับภาพ แสงสีหรือ การบรรยายของผู้ถ่ายทำคลิป ขาดตรงไหนบกพร่องตรงไหน ตรงไหนดีแล้วตรงไหนไม่ดี ก็ เชียร์ได้นะครับ ชมได้ แต่แต่ห้ามด่า ว่าได้อย่าให้ได้ยิน นะนะนะ ก็วันนี้และขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมจะถ่ายทำไปเรื่อยๆจนกว่า ไม่เหมาะสม ถ้าไม่เหมาะสมก็จะหยุดการถ่ายทำ เช่น วิ่งไประหว่างทางมีโรยัลพาร์ค หรือ มี ภารกิจพิเศษของบุคคลสำคัญก็จะต้องหยุดการถ่ายทำนะครับเพราะว่าบนถนนสัญจร ก็ต้องระมัดระวังในการขับรถด้วย แล้วก็ถ้าใช้ความเร็วก็ต้องหยุดการถ่ายทำ ตามกติกาครับ ผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายทำ ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าใช้แอปในการช่วย ในการบันทึกวันเวลานอ และถ่ายทำจำนวนเวลา แล้วก็สถานที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม location ของของกล้องที่จับจาก จี พี เอส หรือจับจากจานดาวเทียมครับ สมัยก่อนก็เรียกว่า photo plate for photo photo plate หรือแปลว่ากล้อง ระบุสถานที่ แต่ตัวนี้มันจะขยาย time ขึ้นมาเพิ่ม มันมีสองแอปที่ผมใช้ประจำอยู่ วันนี้ขับรถสบายๆ ไม่ถึงกับแออัด แล้วก็ มอเตอร์ไซค์วันนี้จะน้อยมาก ปกติในในถนนกรุงเทพเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะเยอะมาก ในเมืองใหญ่ๆเท่าที่ผมสังเกตดูในประเทศไทยน่าจะเป็น เมืองหลักๆ เช่นภูเก็ต พัทยา เชียงใหม่ โคราชที่ผมมีประสบการณ์เนาะ มอเตอร์ไซค์จะเยอะมาก แล้วก็ในกรุงเทพพื้นที่ที่มอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่ง ของพื้นที่ก็คือ เขตดอนเมือง อันนี้เป็นทางการเขาได้ สำรวจแล้ว พื้นที่ดอนเมืองจะเป็นมอเตอร์ไซค์มากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ หน่วยงานของรัฐเยอะเนาะ ที่ดอนเมือง เช่น กองทัพอากาศ โรงเรียน มหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้เคียง แล้วก็อยู่ติด กับเขตจังหวัดปทุมธานี ซึ่งพื้นที่เขาเป็นย่านอุตสาหกรรม โรงงาน เพราะฉะนั้นคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็จะ เยอะเยอะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการก็ก็มีย่านอุตสาหกรรมนะ แต่คนใช้มอเตอร์ไซค์น้อยกว่า ตอนนี้ขึ้นยกระดับเข้าสู่พื้นที่มอเตอร์เวย์สายเจ็ดแล้ว ยังไงผมก็ต้องของดการถ่ายทำก่อน เนื่องจากว่า ใช้ความเร็ว แล้วก็ อยู่ในขั้นที่ปลอดภัยน้อยก็ต้องระมัดระวัง ก็ขอจบคลิปตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ